สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับเปิ้ล V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะมีคนโทรเข้ามาหาเปิ้ลนะคะ มีลูกค้าทาง YouTube นะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลหลายสายเลยนะคะ อยากดูรถราคา 300,000 กว่าบาทนะจ๊ะ วันนี้เปิ้ลจัดให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เป็น VN Turbo นะจ๊ะ คันนี้เป็นรถตัว E นะคะ Smart Cab นะจ๊ะพี่ๆจ๋า หากพี่ๆท่านใดที่มองหารถ 300,000 กว่าบาทไม่เกิน 400,000 นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตัว E นะคะปี 2012 นะคะ หรือว่าเป็นตัวรองท็อปปี 2012 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หากใครที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์เปิ้ลเลยนะคะ 088-860-1734 นะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลจะมารีวิวภายในคันนี้นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ พี่ๆที่ถามตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิ้ลจะมาทำการรีวิวให้นะคะ หรือว่าทำคลิปให้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เรามาชมภายในของคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ คันนี้เป็นตัว E Smart Cab นะคะ หรือว่าเปิดแคปได้นะจ๊ะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นตัวรองท็อปปี 2012 นะจ๊ะพี่จ๋า ภายในนะคะก็คือเดิมๆเลยนะคะ มาในโทนสีครีมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ พี่ๆจ๋าภายในยังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ ราคาของคันนี้นะคะ เปิ้ลจะเปิดดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เป็น โตโยต้า วีโก้แชมป์นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะจ๊ะ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะ รถที่ร้านเรานะคะ จะเป็นรถปี 10 ขึ้น ทุกคันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าจะมีแค่รถเก๋ง Vios นะคะ ที่เป็นปี 08 คันเดียวนะจ๊ะ ที่เหลือจะเป็นรถปี 10 ขึ้นทั้งหมดเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ภายในเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า ภายในยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะคะ สีภายในนะคะ ก็คือยังใหม่อยู่เลยนะคะ เจ้าของเดิมใช้มาไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ รถทุกคันนะคะ เรามีรับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็มีบริการล้างขัดปั่นสีนะคะ ก่อนออกไปถึงมือพี่ๆนะคะ ทางเต็นท์ V88 ของเรานะคะ ก็มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตใหม่ให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,500 cc VN Turbo นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนรับรถนะคะ เปิ้ลใส่แบตใหม่ให้ 1 ลูกนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเรียบร้อยนะจ๊ะรถของเรานะคะมีแผ่นเพจทุกคันนะคะ หมดกังวลได้เลยเรื่องการสวมซากนะคะ รถจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ทางเต็นท์ V88 ของเราไม่นำมาขายแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามั่นใจในตรงนี้ได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจหรือมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ นึกถึงเปิ้ลได้เลยนะคะ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 088-860-1734 นะคะ เปิ้ลจะประจำอยู่ที่ V88SK สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพี่ๆจ๋า V88 ของเรานะคะ ตอนนี้มี 3 สาขานะจ๊ะ บางพลีบางเลน แล้วก็อยุธยานะคะ ลาดบัวหลวงเส้นกรุงเทพสุพรรณบุรีนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลได้เช่นกันนะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต้องที่ V88 นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ